สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว Samsung Galaxy Note Edge นะครับ อันนี้เป็นกล่องของ Galaxy Note Edge ครับ พอเราแกะกล่องมานะครับ เราก็เจอกับตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องเนี่ย นะครับ ก็ด้านหน้าเป็นหน้าจอนะครับ เราพลิกไปด้านหลังเราจะเห็นกล้อง ส่วนด้านล่างเนี่ย อันนี้เป็นพอร์ต USB ครับ ด้านบนรูๆเนี่ยคือช่องเสียบหูฟังนะฮะ
ถุย รีวิวแบบเนี้ยมันจะรีวิวทำไมวะ มึงดูหน้าจอด้านหน้าด้านหน้าก็รู้ว่าเป็นหน้าจอด้านหลังกล้องอยู่แล้วกล้องอยู่ด้านข้างและนี่พอร์ต USB USB อะไรเนี่ย ก็พอร์ต USB มึงจะมาพอร์ตอย่างอื่นไม่มีแล้ว ไอเนี่ยช่องหูฟังก็ต้องหูฟังสิวะมึงจะเอาอะไรฟังทุยถ้ามึงจะรีวิวแบบนี้นะไม่ต้องทำเลิก จะรีวิวมือถือนะไม่ต้องมาไล่บอกสเปคไม่ต้องมาบอกจอภาพเนื้อแบบเนี้ยมันมีในทีวี
อืม
ตามป้ายโฆษณาก็มีบอก
อืม
ใครๆก็รู้กันหมด
อืม
ต้องมาดูจุดเด่นเนี่ยอย่างที่ Note Edge เนี่ยหนังหน้ามันมีดีอะไรบ้างรู้ป่ะ
อืม
อย่างตัวเนี้ยมันก็
ปูมากเลยอะ
ไม่ หมายถึงไอ้นี่
หนังหน้ามือถือ
อ๋อ อ๋อเออเออ
หมายถึงตัวมือถือ
โอเค
Note Edge เนี่ยจุดเด่นมันคืออะไร
จอโค้ง
จุดเด่นมันคืออะไร
ขอบจอโค้งลงไปโค้งด้านเดียวด้วย
ใช่อันนี้คือถือว่าเป็นนวัตกรรม ไม่เคยมีสมาร์ทโฟนรุ่นไหนที่ทำให้หน้าจอเนี่ยขอบจอมันโค้งมาได้ เห็นปุ๊บนี่ผมนึกถึงที่บ้านผมเลย
อะไรคะ
ที่รองประตู ไม่ลมพัดแรงประตูปิดต้องมีนี่
กันไว้
ต้องกันประตู
มีกันนั้นด้วยกันรถไหลอ่ะ
โอ้เอาไปเสียบเอาไว้
ปกติ ต้องเสียบใต้ล้อ
เสียบเอาไว้นี่มือถือไม่หายนะ
อ๋อก็เสียบใต้ล้อ
รถทับ
พูดถึงขอบจอโค้งเลยนะ ผมนี่นึกถึงโค้งร้อยศพตรงรัชดาเลยมาลายเพียบ
เมื่อกี้ก่อนมาถ่ายรายการไปโยคะท่าสะพานโค้งมา แต่บางทีนะก็คิดนะโยคะท่าสะพานโค้งแล้วต้องมีมือถือจอโค้งเปล่าวะ
ก็ถึงมันเป็นนวัตกรรมขนาดนี้เนี่ยเขาทำให้จอมันโค้งขอบจอโค้งนี้แล้วเนี่ย มันก็ต้องมีประโยชน์บ้างสมัยก่อนเนี่ยมันก็ไม่เคยมีหน้ามือถือแบบขอบจอโค้งหรือว่าจอโค้งได้งอได้เพราะว่าหน้าจอมันเป็น panel เป็นพลาสติกไง
อืม
เป็น liquid crystal ใช่ไหมการทำให้มันจอโค้งเนี่ยมันก็ต้องมีการแบบไปค้นคว้าไปทดลองไปอะไรอย่างเงี้ยต้องลองดูก่อนว่าจอโค้งได้ไหมโค้งไม่ได้
อืม
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีอยากทำให้จอโค้งก็เอาโฟนมาหักครึ่งมันก็ไม่โค้งให้
ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ฟีเจอร์
อันนั้นมันไม่ใช่ฟีเจอร์
เอาเหรอไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้ซัมซุงเขาทำได้แล้วก็คือทำมือถือที่มันจอมันโค้งได้เขา
อ่า
เขาคิดค้นหน้าจอโค้งได้
ทำจาก
อืม
เขาทำจากนาฬิกาก่อนไงที่เราจะเห็นไอ้ Gear Fit
ถูก ถ้าจำ พวก Gear Fit ใช่ไหม Gear Fit เป็นตัวที่มันจอโค้งได้
มี Gear S ที่จอโค้ง
อ่ะ
ก็โค้งนิดนึงด้วยเหมือนกัน
ไหนๆทำได้แล้วไง
อืม
ทำมันทุกรุ่นเลยแล้วกันเอามือถือด้วย
มือโทรมือถือ
ขอบจอโค้งที่เรียกว่า Edge Screen
อืม
คือมันมีหน้าจอตรงนี้เป็นหน้าจอที่แยกออกมาจากส่วนหน้าจอหลักใช่ไหม
อืม
การทำงานของมันก็ หลักๆก็คือที่เขาขายกันอยู่ตามโฆษณาก็ดู notification ได้มีแจ้งตรงแจ้งเตือนอะไรมาก็ขึ้นมาด้านข้าง
อ่า ขึ้นด้านนี้ขึ้นด้านนี้เวลาเราแบบเอ้ยนั่งทำงานอยู่เฮ้ยไลน์มาไลน์มา
ใช่มันไม่ ต้องมองหน้าจอไงก็เห็นแค่นี้ก็เห็นแล้ว
เออ เออ
ไม่ต้องหยิบขึ้นมาเปิด
เฮ้ยจอมีอะไรไม่ต้องมีใช่ไหม
เดี๋ยวนะแล้วถ้ามันพิการเงี้ย
ก็ต้องดูอย่างนี้ไง
ก็ เดี๋ยวหมุนหมุน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หมุนหมุนหมุนกลับมา
หมุนก็ได้หมุนหมุนออกมา
อ๋ออ๋อ
หมุนกลับมา
หมุนมาด้านนี้ก็ได้
อ๋อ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 โอเค
เออเพราะมันโค้งด้านเดียวไงเออเออ
อ๋อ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 
จอใหญ่ไม่ต้องไปดูหรอก
เออเออ
ไอพวกมี Windows ตรงเนี้ยไม่ต้องดู
ไม่ต้องดู
ไม่ต้องไม่ดูแอปพลิเคชัน
แทง
ซื้อมือถือจอ
ได้เลย
5.6 นิ้วมา
ใช้กระตือหนึ่งนี้
ใช้ตรงนี้
เอาไว้แอบดูเวลาในห้องประชุมเจ้านายจะได้ไม่ว่า
เพราะมันเป็นเทคโนโลยี
ไม่ต้องหยิบขึ้นมา
หรือบางทีจะเอาไว้เล่นเกมเฮ้ย สั่งเบอร์เกอร์กันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
มันมีเกมที่อยู่เฉพาะบนขอบอย่างเดียวได้ด้วย
มี
ถูก
ใช้นี่เบอร์เกอร์จิ้มไปเลยจ้ะ
เดี๋ยวบอกก่อนนะมันไม่ได้มีแค่บอกว่าเฮ้ยทำไมต้องเล่นจอเล็กอะไรเงี้ยไม่ใช่นะ
อ่ะ
คือจอ Super AMOLED มันประหยัดแบตเตอรี่
อ๋อฮะ
การที่ปิดจอใหญ่ๆไว้เนี่ยใช้แค่เนี้ย
อืม
ใช้ได้นานกว่า
โอ้
อ๋อมันเท่ตรงนี้
เออเห็นปะล่ะเห็นปะล่ะ
เออ
นะ
เออมีเห็นมีผลมีเห็นมีผลนอกจากนี้อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่เชื่อว่าน้องๆนักศึกษาเนี่ยชอบมาก มาใช้เป็นไม้บรรทัดได้ค่ะ แหม
แบบนี้ใครก็ทำได้
ไม่มันเป็นไม้บรรทัดที่วัดระยะได้เห็นไหมเนี่ย
เออเนี่ยมันมีเซนมันมีเซน
มันมีเซนติเมตร
เออ
อ๋อ
วัดเซนได้
เรารู้เลยเนี่ย จะวัดระยะเนี่ยกี่เซนวางเลยทาบ
อ่าสามเหลี่ยมมุมฉาก
ป้าบนี่
อ๋อมีเลขอ๋อกดเป็นเซนได้แล้วกดเป็นนิ้วได้ปะ
ได้เนี่ยไม่กี่ปุ่มเองปากปากปากเห็นไหมเป็นนิ้ว
นี่นี่นี่ จึ๊บ อ่ะ
อ๋อ
วางทาบ
เฮ้ย
ปึ๊บ
เป็นได้ทั้งเซนเป็นได้ทั้งนิ้วนี่มันคือนวัตกรรมอ่ะ
ปรบมือสิครับ
รออะไรกันอยู่ครับ
ยังไม่หมดแค่นั้น
ไม่ฟีเจอร์ที่เขาใช้ได้แบบ เต็มประสิทธิภาพเนี่ยเพราะว่าเวลาใช้แอปของเขาเนี่ยปุ่มต่างๆที่มันเคยอยู่บนหน้าจอเนี่ยเกะกะเกะกะมันย้ายมาอยู่บน
อืม อ่ะ
Edge Screen
อ๋อ
อยู่ด้านข้างหมดเลยใช่ไหม
นี่เวลาเราใช้อย่าง S Note เราจะหยิบปากกานี้มาจด S Note
ปากกาไม่เป็นสิครับพี่เออ
นี่ ใช้ S Note เนี่ยปุ่มที่เคยเกะกะเนี่ยมันมาอยู่บนนี้
อ๋
อยู่ด้านข้างหมดเลยใช่ไหม
เพราะฉะนั้นพื้นที่ทั้งหมดของหน้าจอเนี่ยเราสามารถใช้จดได้อย่างเต็มที่เห็นไหมใช้ได้
อ อืม
ก็เป็นหน้าจอเต็มๆเลยก็
เต็ม
คือซื้อมือถือมา5นิ้วกว่าๆก็ได้ใช้5นิ้วกว่าๆเลย
เขียนตรงนั้นไปเลย
ถูกต้อง
เต็มใช้
เออ
นี่ปุ่ม
เต็ม
ถูก
ต่างๆย้ายมาอยู่บนนี้หมดนะดีไหม
ดีงามดีงาม ไม่ว่าจะเป็น S Pen เวลาใช้จดโน้ตมีกล้อง
ถูก
วิดีโอได้หมด
ถูกต้อง โหมดกล้องก็จะมีพวกปุ่มชัตเตอร์การตั้งค่าปุ่มเปลี่ยนโหมดก็อยู่ข้างบน
ถูก
อ่า
หมดเลยอยู่ด้านบนหมด
เออ
นี่
ดีงามอ่ะดีงามดีงามเอ้ยแต่ว่านอกจากนี้ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันยังเป็น
แล้วก็ใช้ปุ่มชัตเตอร์ได้
shortcut ได้ด้วยนะเปิดเข้าไฟฉายอะไรอย่างงี้
นะ
เวลาไฟดับปุ๊บแม่เรียกหาไฟฉายทำยังไงคะสามารถเปิดได้ใน2 step แม่ไม่ด่านะพูดเลย
ฟึบนี่ฟึบเดียวใช่ไหม
ฟึบ ฟึบ
ฟึบฟึบ
ฟึบ
โอ้แม่งหลายฟึบเลย
เฮ้ย
นี่เอา on
ฟึบ
นี่
เอ้
ถ้าคล่องแล้วมันจะไม่เกิน2
ย
โอ้โห
step ถูกไหม
มากไปมากไป
ถ้าไม่คล่องก็อาจจะ 7-8 step นิดนึง
เอาจริงๆพี่ฟีเจอร์ตรงขอบนี่มันเยอะมากเลยนะ ชีวิตจริงนี่ได้ใช้กันปะวะ
นั่นสิ ผมก็คิดอยู่เหมือนกันนะ น่าจะได้ใช้ ก็ใช้นะครับ เวลากดถ่ายรูปอะครับ มันสะดวกดี
น่าจะได้ใช้น้อยอะครับ
ผมเนี่ยมองว่า
ไม่เลยครับ ใช้งานน่าจะง่ายขึ้นและมีประโยชน์กว่าเดิมครับ
จะพูดถึงเรื่องการจับถือการใช้งาน Note Edge ที่ถูกต้อง
อืม อืม
เราบางทีต้องใช้มือถือไงมือถือเนี่ยเราใช้เนี่ยบางทีเราถือด้วยมือซ้าย
อืม
ถือด้วยมือขวา
อืม
แต่ Note Edge เนี่ยถ้าเกิดเราจะใช้เนี่ยต้องถือด้วยมือขวา
อืม อ่ะ เพราะ
เพราะว่านิ้วโป้งมันจะอยู่ตรง Edge Screen
อ๋อสั่งงานได้รูดรูดจึ๊กจึ๊กจึ๊ก
ทำให้เราแบบรูดได้นี่
สแครปปึ๊บปึ๊บสแครปปึ๊บปึ๊บ
รูดได้
เออ
ใช่ ถ้าเกิดถือด้วยมือซ้ายเนี่ยมันเนี่ย
อ๋อใช้ไม่ได้
เออไม่ได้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 อืมอืมอืม
ใช้ไม่ได้ใช้ Edge Screen ไม่ได้
โอเค
แต่ใช้ด้วยมือขวานะ แต่ตอนที่คุยโทรศัพท์เนี่ย
อืม อืม
ต้องใช้มือซ้ายคุย
ต้องเปลี่ยนมือด้วยเหรอ
ทำไมอ่ะ
ใช้มือซ้ายคุย เพราะว่าซื้อมือถือจอโค้งมาเนี่ย ถ้าเกิดถือด้วยมือซ้ายคนอื่นจะเห็นไงว่า
อืม โอ้โอ้โห้
ใช้มือถือจอโค ง
โอ้
ถ้าคุณใช้ด้วยมือขวาลองดู
อ่ะอ่ะอ่ะ
เป็นไง
เออไม่เห็นว่ะ
อ๋อเออว่ะนิ้วโป้งบังพอดีเลย
เออเออ
ไม่เห็น
จริงจริงจริง
นิ้วโป้งบัง
เห็นเหมือนมือถือ Galaxy ทั่วไป
เออ
ซื้อมา 28,900 ใช้เท่า 8,900 เลย
โอ้ตาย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 ปวดร้าวปวดร้าวไม่ได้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 ไม่
ใช่ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้
แต่
ได้
ถือคุยต้องถือนี่
ผมว่านะ
มือซ้ายมือซ้าย
เออมันสั่นมันสั่น
โค้ง นี่
แต่ผมว่านะ นี่เป็นข้อแนะนำนะครับทาง Samsung ครับถ้าเห็นอยากจะเห็นว่าคนใช้มือถือ Samsung Galaxy Note
อืมอืม
Edge เนี่ยราคา 21,900 นะครับ
อืม
ควรจะย้ายไมโครโฟนกับช่องหูฟังเนี่ย
อ่ะ
แบบนี้
ไว้ตรงขอบอีกด้านหนึ่ง
ฮะ
เหมือน Nokia N-Gage
โอ้โห
แล้วถือปั๊บเห็นเลยจอโค้งชัดๆเนี่ย
โอ้
อ่ะเอาอย่างนี้นะคะคุณผู้ชม
สวัสดี
ถ้าเกิดว่าใครพลาดพลังซื้อไปแล้วรุ่นนี้เขาไม่แก้ให้แนะนำให้ใส่บลูทูธแล้วก็ให้ถือคุยแบบนี้ตามไปด้วย
นะเขาจะได้ยินไปด้วยได้โชว์ไปด้วยไง
เออ ไม่งั้นมันไม่ make sense ไงพี่ถูกป่ะ
มันไม่ make sense ตั้งแต่ใส่บลูทูธหรืออย่างนี้แล้วล่ะ
ใส่บลูทูธ
พูดถึงเรื่องนวัตกรรมเนี่ยมันก็ต้องมาพร้อมกับราคาเนอะ
อืม
อย่าง Galaxy Note Edge เนี่ยเขาเปิดราคาที่ 28,900 บาท
อืม
นี่แพงกว่าโน้ต4
แพงกว่า Note 4 อีก 3,000 เป็นค่านวัตกรรม
ขอบจอขอบจอ
นี่
อ๋อ
ค่ากระจก
เป็นค่านวัตกรรม
ค่าตรงขอบจอ
ที่เพิ่มมา เออ
เพราะว่าเขาพัฒนามาด้วยความยากลำบาก
อืม
ยังเปิดราคาตัวนี้ 28,900 เขาบอกกันว่าแพงอ่ะ
แพงไหมคะ
ถ้าแพงกว่าโน้ต4ก็ไม่ใช่ของง่าย
ราคาน่าสนใจครับ
แล้วก็ราคาสูงอยู่ครับ ก็สมราคาครับ
ก็ถือว่าสูงนะ
ก็เป็นราคาที่น่าสนใจ
เดี๋ยวนะน่าสนใจนี่แปลว่าอะไร มันก็เท่ากับแพงปะ
อ๋อ
เพราะถ้ามันคุ้มมันถูกก็ต้องบอกว่าคุ้มซื้อถูกนวัตกรรมเลยอย่างเงี้ย
ที่เขาบอกว่าแพงเพราะว่าจริงๆมันเป็น Galaxy รุ่นที่แพงที่สุดเท่าที่ Samsung เคยเปิดตัวมาเลย
อ๋อไม่เคยเปิดมาราคานี้มาก่อน
เขาไม่เคยเปิด 28,900 บาทมาก่อน
เฮ้ยแต่ถ้าเกิดเทียบราคากับ iPhone 6 Plus เนี่ย มันคือรุ่นอ่อนด้อยสุดนะที่ราคาเนี้ย เออ
อ่ะแล้วตกลงซื้ออะไร
โอ้ยจะซื้อ เดี๋ยววะ
เฮ้ยพี่เราลืมพูดถึง S Pen ปะ
เคยดึงออกมาใช้ด้วยเหรอ?